สวัสดีครับ FOC DRIVE Special ครับ วันนี้ครับผมเหมือนเคยครับ เราได้ถูกเชิญมาครับ มา Test Drive ก่อนใครในงาน Product Experience ของ BMW ประเทศไทยนะครับ กับการได้ขับครั้งแรกของ BMW The New 5 Series LCI นะฮะ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งครับ ที่ถือว่าเป็นผลพลอยได้เลยก็คือ BMW 330 Li นะครับ ตัว Gran Sedan นั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่า พฤติกรรมในการขับขี่สมรรถนะ แล้วก็สิ่งต่างๆที่ถือว่า revise ขึ้นมาใหม่เนี่ย มันจะเจ๋งขนาดไหนในตัว 5 LCI รวมไปถึงตัว 330 Li ที่ถือว่าเป็นรุ่นที่น่าสนใจมาก เพราะว่าฐานล้อยาวขึ้นเนี่ย มันจะนั่งสบายไหม มีอะไรดีเพิ่มเติมไหม กับขุมพลังเดิมครับ ตัว 258 ม้า เจ๋งแค่ไหนเดี๋ยวเรารู้นะครับ เจ้าคันนี้แล้วนะฮะ 530e M Sport ตัวเทพสุดของวันนี้นะ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะพลิ้วแค่ไหนกับระบบ Integral Active Steering นะฮะ เลี้ยวล้อหลังได้เห็นกัน พร้อมนะฮะ ถ้าพร้อมแล้วเราจะไปกันเลย พร้อมครับ 3 2 1 ไปครับ โอ้โหเนี่ย โอ้โห ล้อหลังนี่กวาดตามนะฮะ รู้สึกเลยครับว่าคมมากครับ โอเคครับ มาเยี่ยมครับมา เลี้ยวมาเลย เยี่ยมครับ โอ้โหล้อหลังแม่งกวาดตามครับ รู้สึกว่าคมขึ้นเยอะ โอ้โห เนี่ยครับ เกือบโดนครับ แต่ไม่โดนวู้ <laughs> แรงมากครับ โอ้โหสะใจเดี๋ยวต้องไปกันอีกรอบดีกว่า <laughs> พร้อมแล้วไปเลยครับ โอ้โห handling แม่งสุดจริงๆครับ 530e โอ้โหเนี่ยฮะ มันเลี้ยวมากกว่าเดิมจริงฮะ คมขึ้นเยอะครับ โอ้โห สุดๆฮะวู้ฮู้ โอ้ โห โอ้โห สุดอะ โอ้โห เนี่ยฮะ โอ้โห โอ้โหแม่งอย่างสุดอะมันมากอะต้องขออีกสักรอบนะโอ้โหสุดยอดจริงๆ รู้สึกยังไง รู้สึกเห็นได้ชัดครับว่า เลี้ยวล้อหลังเนี่ย คมมากครับ มันเติมมาเขาเรียกว่าครับดึงกลับหรือว่าอะไรเนี่ยทำให้รู้สึกว่า input ของพวงมาลัยเราอ่ะน้อยลงนะฮะแล้วก็คมขึ้นครับ ในความเร็วที่เมื่อกี้ใช้เนี่ยไม่มีทางเกิน 80 ล้อหลังฮะจะเลี้ยวสวนทางกับพวงมาลัยครับทำให้รู้สึกว่าวงเลี้ยวแคบขึ้นคมขึ้นเนี่ย ผมว่า 520d M Sport เมื่อสักครู่ที่ได้ช่วงล่าง M Sport เนี่ย ดีแล้วเจอคันนี้ยิ่งดีกว่า แล้วมันเป็นแบบ Adaptive ด้วยฮะ แต่ตอนนี้อยู่ในโหมด Sport มันก็คงเอาสุดนะฮะ ไปกันต่อครับไป โอ้โหเนี่ย ดีมากครับ ดูทีฮะ โอ้โห ดีมากครับ ดูทีฮะ โอ้โห ท้าย โอ้โห เนี่ยดึงเยอะๆ แล้วก็ระบบ DSC เนี่ย อนุญาตให้เรานะฮะ สนุกกับเขามากขึ้นนะครับ โอ้โห เนี่ยดึง อันนี้คือเขาทำงานแล้วนะ ไม่ยอม โคตรดีอ่ะ เนี่ยมันไม่ยอมนะมันปื้ดอย่างนี้แปลว่ามันไม่ยอมให้เราทำแล้ว ถ้าจะยอมมันคือต้องปิด totally off นะฮะ โอ้โหถือว่าพลิ้วจริงๆฮะ 530 EM Sport ผมประทับใจอ่ะ บอกเลยว่าประทับใจสุดๆ เอาครับมาเรามาใน 530 EM Sport ฮะ Acceleration Test แล้วผมก็จะ go on full lap ไปเลย พร้อมแล้วไปกันนะครับ Sport Plus หมดเลย Extra Boost ทำงานไป แรงครับแรง ถึง เท่าไหร่
6 วิจุด
โอ้6 วินะฮะ ใช้ได้นะฮะ ตามที่เคลมไว้ใกล้เคียง โอ้ ดูเข้าโค้ง เบรกนะครับมา3ลง2มาดีครับดีเข้ามา นี่ครับดูฮะโห เยี่ยมจริงๆ เบรกนะครับมา ลงเกียร์3ครับมาเข้าไปเลย มีการสไลด์ครับท้ายเห็นได้ชัดครับ แต่ไปกันอยู่ครับไปกันได้อยู่ เราเบาคันเร่งนิดหน่อยฮะหักพวงมาลัยนิดหน่อยก็เข้าแล้ว ลง2มาครับดีมากครับ จิกมากครับ ลงมาดีครับ เบรกหนักโอ้โหอย่างดีอ่ะ สุดยอดครับโอ้โหวิ่ง full lap มานี่รู้เลยว่ามันคือ DNA Motorsport จริงๆ มาครับเราก็มาถึง session F test นะฮะ60 กิโลเมตรไม่เบรกนะฮะ ไปดูว่า 530e M Sport นะฮะที่มีเลี้ยว4ล้อเนี่ยมันจะ ว้าวแค่ไหนนะฮะ ผมอยู่ในโหมดที่ควรจะอยู่กันหมดแล้ว DSC นะฮะเป็นแบบ Dynamic นะฮะพร้อมนะครับ เดี๋ยวนะฮะพร้อมนะครับ 3 2 1 ไปครับ โอ้โห ดึงกลับแบบ มันดีจริงๆ ว้าวจริงๆ โอ้โห ไม่ธรรมดาครับ ผมว่าประทับใจมากนะครับ กับตัว 530e คันนี้ มาครับ ผมขอ session slalom นะฮะ ใน BMW 520d M Sport นะฮะ ว่าเจ้าช่วงล่าง M Sport ตัวนี้เนี่ยที่ใส่เข้ามาเนี่ย handling มันจะดีขึ้นแค่ไหน เดี๋ยวนี้รู้กันครับผม ไปกันครับ 3 2 1 ไปครับ โอ้โหเนี่ยฮะช่วงล่าง M Sport นะครับก็จะรู้สึกดีอย่างนี้นี่เอง โอ้โหรีวงเลี้ยวนี่ก็ยังดีนะถือว่าดียังไม่ทันมีระบบ Active Rear เลี้ยว4ล้อนะฮะ ดีมากครับผมว่า ดีแล้วอะคือยังไม่ต้องมีระบบเลี้ยว4ล้อก็รู้สึกว่าเลี้ยวได้พิ้วนะฮะขับได้ดี แจ๋วมากเลยครับเจ้า 520d M Sport ถือว่าได้น่าจะได้ช่วงล่างเจ้าโช้คอัพแล้วก็สปริงนะฮะที่มีการmodify เพิ่มเติมจากเวอร์ชันก่อน LCI รู้สึกเลยว่า handling นี่เชื่องมือมากขับไปนี่แบบพลิ้วสวยนะฮะแล้วก็ ทำให้รู้สึกว่ารถคันใหญ่ๆอย่างซีรีส์5เนี่ยไม่ได้เป็นอุปสรรคเลย ไปครับตอนนี้ผมจะขอไปแบบ full lap นะฮะใน ที่สนามปทุมธานีสปีดเวย์ตามที่จัดให้นะฮะ มาลองกันอีกทีพร้อมกันแล้วนะครับจะไปกันแบบ full lap นะนี้พร้อมกันก็ไปเลย3 2 1ไป กับ 520d M Sport นะครับ มากันแบบแรงๆนิ่มๆนะฮะ นี่ฮะช่วงล่างดีมากครับยิงโค้งมาดีปื๊ด เบรกครับเบรกเบาครับเข้าเอเปกนะฮะ เข้าได้สบายครับดีครับต่อเลยครับ อัดยาวนะฮะ การตอบสนองเครื่องยนต์ดีเซลผมว่าก็ถือว่ากระชับกระชุ่มกระชวยใช้ได้นะฮะ แต่ torque อย่างที่ว่าครับพอมาเป็น torque ที่มาแล้วก็แวบหนึ่งแล้วหายเนี่ยมันก็จะสู้เบนซินไม่ได้นะในความมันในการขับนะฮะ แต่สำหรับการใช้งานเนี่ยผมมองว่าโอเคแล้วดูความสปอร์ตของเขาครับ ไม่ธรรมดานะฮะ ยิงครับยิงครับคมครับแม่นทุกอย่างดีครับ เราต่อตัวนี้เลยนะครับต่อเลย ไปครับ เนียนจริงๆเลย เอลเทสนะฮะโอ้โหก็ เข้าได้พลิ้วมากครับดีมากครับ แจ๋วมากครับก็ถือว่ายอดเยี่ยมเดี๋ยวเราลองไปดูครับว่าผมขอเปลี่ยนคันเนี่ยได้ไหมแล้วยังไงเดี๋ยวว่ากันเพราะเราทดสอบครบหมดแล้วถือว่าประทับใจนะครับ 520d M Sport เป็นรถสปอร์ตซีดานในเครื่องดีเซลเทอร์โบผมว่า190ม้า400นิวตันเนี่ยการตอบสนองของแรงบิด ก็ถือว่าทำได้ดีฮะในช่วงต้นแต่อย่างที่บอกครับพอแรงบิดเนี่ยมันเลยประมาณสัก 2,500 รอบขึ้นไปมันก็จะเป็นลักษณะว่าเรื่อยๆไม่มีอะไรมากแต่ก็เป็นรถที่ให้การขับขี่ที่สปอร์ตนะฮะถึงแม้ว่าจะเป็นรูปทรงผู้บริหารถือว่าโอเคกับราคา 3,539,000 บาทเนี่ยสำหรับคนที่ชอบลองมา test drive ดูครับผมว่า handling มันดีมากโดดเด่นมากและได้ช่วงล่าง M Sport เนี่ยรู้สึกว่าขับแล้วผมว่า feel มันดีกว่าช่วงล่างที่ไม่มี M Sport นะฮะ ว้าวมากเดี๋ยวไปดูนะครับว่าในคันต่อไปมันจะเป็นยังไง มาครับแล้วตอนนี้ผมอยู่ในคันนี้แล้วนะฮะเจ้า 330Li นะครับตัว Gran Sedan ฐานล้อยาวขึ้นนะครับ เดี๋ยวดูกันว่ามันจะพลิ้วแค่ไหนครับกับฐานล้อที่ยาวขึ้นนะฮะมาขับในรูปแบบสลาลอมนะฮะ อย่างที่เรา test กันประจำจะเห็นเลยครับว่า handling จะดีแค่ไหนช่วงล่างเซตมาลงตัวไหม คันนี้เนี่ยมาเป็นแบบช่วงล่างเขาเรียกว่าฐานล้อที่ยาวเนี่ยผมว่ามันน่าจะมีลดความ agility ลงบ้างเมื่อเทียบกับตัวซีดานปกตินะฮะแต่เราก็ลองดูแล้วกันว่ายังไงตอนนี้ผมอยู่ในโหมดสปอร์ตนะฮะสูงสุดเลยแล้วก็กด DSC เป็นแบบ Sport Traction ด้วยนะฮะดูที่ว่ามันจะมันแค่ไหนเดี๋ยวได้รู้กัน พลิ้วครับ 520d M Sport เมื่อสักครู่ก็ประทับใจนะฮะพลิ้วทั้ง slalom แล้วก็ L-Test ก็ทำได้ดีนะฮะแต่พอมาดูรถที่มีความปราดเปรียวหรือ sporty มากกว่าอย่างคันนี้เนี่ยมันจะดีแค่ไหนเดี๋ยวเราดูกันครับ พร้อมแล้วนะฮะเราพร้อมไปแล้ว3 2 1ไปเลยครับ กับเครื่อง258ม้าครับ โอ้โหคันนี้นี่จะเห็นเลยครับว่าปราดเปรียวกว่าเยอะฮะ โอ้โหเยี่ยมมากเลยฮะ สปอร์ตกว่าอย่างเห็นได้ชัดฮะเมื่อเทียบกับซีรีส์ 5นะฮะ โอ้โหนี่ฮะจิกติดเลยฮะแล้วก็เป็นแบบสปอร์ตนะ โอ้โห perfect มาก เดี๋ยวลองอีกสักรอบแล้วกันฮะ โอ้โห ขับมันจริงๆ พลิ้วมากครับ พลิ้วมาก เดี๋ยวลองไปกันอีกครั้งนะฮะ พร้อมนะครับ 3 2 1 ไปครับ เยี่ยมสุดๆ โอ้โห เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก สุดยอดครับ สุดยอด โอ้โห perfect สุดๆ ครับ โอ้แม่งสุดยอดฮะสปอร์ตมากครับ ขับได้ดีมาก ฐานล้อที่ยาวขึ้น ไม่ได้เป็นอุปสรรคเลยนะฮะ รู้สึกว่าปราดเปรียวเหมือนเดิมฮะ ถือว่าขับดีนะฮะ ส่วนที่นั่งหลังเนี่ยยังไม่ได้ลอง เดี๋ยวจะไปนั่งลองดูว่า นั่งสบายขึ้นไหมกับความยาวที่เพิ่มขึ้น 110 มิลลิเมตรนะฮะ อันนี้มาครับสู่100จับเวลาเลยไป วัด นะฮะ ตอนนี้เราอยู่ใน session 0 100 นะครับ ของ 330Li Gran Sedan พร้อมนะครับ 3 2 1 ไปครับ ถึง ถอย ไปต่อกันเลย
8 วิจุด09
ลงมา 2 นะครับ เท่าไหร่นะ
8วิจุด09
8.09 นะครับ ใช้ได้นะครับ เบรกหนักครับ ลง 2 มาเยี่ยมดีครับ เลี้ยวโห balance ดีนะฮะ เข้าโค้ง โอ้โหสะใจ ขึ้น 3 ครับมาเยี่ยมมาเลย ขึ้นมาเกียร์ 4 ครับ ความเร็ว 130 เบรกครับ 3 มาดีครับ เข้าเกียร์ 3 มาเยี่ยมครับไป โอ้โห เนี่ยเกาะมากครับ โอ้โห เยอะกันมันสุดๆ 4ครับมา เบรกนะครับ โอ้โห เนี่ยดูฮะ เบรกปุ๊บเนี่ยเราจะรู้ถึงอาการที่มันสื่อผ่านมาได้ดีนะ ตัวรถและแชสซีเนี่ยเซ็ตมาดีมาก โอ้โห สนุกสุดเหวี่ยงจริงๆ handling นี่ผมว่าเยี่ยมมากเลยต่อมาครับ L test นะฮะ วิ่ง 60 หลบซิกแซกโดยที่ไม่เบรกนะครับ พร้อมนะครับ เดี๋ยวนะฮะ โอเค เอาใหม่ปุ๊บ พร้อมแล้วไปเลย ไปเลย L test มาครับเยี่ยมครับฟืบโอ้โห มันจริงๆฮะอยากเล่น F test อีกรอบจริงๆ โอ้โห สุดยอดครับดึงกลับได้ง่ายครับ control รถได้ดี เราเห็น slalom ว่างนะเราขอไปกันอีกรอบแล้วกันเฮ้ยขับสนุกมากครับ ผมว่ามันยังคง DNA ของซีรีส์3ไว้ครบถ้วนนะฮะ ขับดีครับขับดี ครั้งนี้ผมขอลองเล่นเป็น manual ดีกว่าเผื่อมันจะมันขึ้น โอเค เดี๋ยวนะฮะ พร้อมนะครับ 3 2 1 ไปครับ โหดีครับ โอ้โห ท้ายปัดครับ เยี่ยม เยี่ยม โอ้โห โอ้ยโคตรดีอ่ะ ขับดีมากครับ โอ้โหซีรีส์3นี่ ยังไงก็เป็นยอด handling car นะ ขับสนุกจริงๆ เรื่อง handling เนี่ยผมให้เลย โอ้โห ประมาณ 4 ดาวครึ่งขึ้นไปเลยครับ ถือว่าขับได้ดี control รถง่ายมาก แล้วก็ ช่วงล่างถึงแม้ว่าจะเป็นตัว ขาล้อยาวเนี่ย ก็ยังรู้สึกว่าเขายัง กระชุ่มกระชวยและมีความเป็น sporty มากๆนะฮะ โอเค อดไม่ได้ครับ เดี๋ยวไว้ค่อยเอาว่ามา test ได้แบบเต็ม steam กันอีกครั้งหนึ่งดีกว่า ในสไตล์ FOC DRIVE เราวันนี้เอาว่าเซิร์ฟเซิร์ฟหอมปากหอมคอแต่สนุกมากจริงๆครับ ยอดเยี่ยมทั้ง 3 รุ่นเลยสุดยอดจริงๆ เอาไว้เจอกันครับคลิปหน้าว่าผมเอา 530e M Sport มา test ในรูปแบบของ FOC DRIVE แล้วเขาจะทำเวลาได้ดีแค่ไหน แล้วก็ได้ที่เท่าไหร่บนตาราง FOC DRIVE เดี๋ยวไว้เจอกันครับผม